ต้องบอกว่าทั้งสวยทั้งเก่งจริงๆสำหรับสาววอนยงแห่งวงไอซ์ที่ตอนนี้ฮอตและมาแรงมากๆ ซึ่งปฏิเสธไม่ได้ว่าเธอสวยและมีเสน่ห์น่ามองไปหมด จนแฟนๆต่างตั้งฉายาว่าเจ้าหญิงหนีวังมาเดบิวต์เป็นไอดอลสำหรับจันวอยงนะคะ เกิดที่กรุงโซลเมื่อวันที่ 31 สิงหาคมปี 2004 เป็นเด็กฝึกในค่าย Starship Entertainment และเข้าร่วมรายการ Reality Produce 48 และคว้าอันดับที่ 1 และปัจจุบันนะคะได้เดบิวต์เป็นหนึ่งในสมาชิกวงไอซ์นั่นเอง ซึ่งบอกเลยว่าความสวยของวอนยงนั้นไม่เป็นรองใครจริงๆ สมกับตำแหน่งเจ้าหญิงหนีวังมาเดบิวต์เป็นไอดอลจริงๆนะคะ